สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคน ที่หันทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกครับ มื้อนี้ก็บ่เอางัวลงไปกลางนาบ่ได้ครับ เพราะว่ามันมีตัวลูกใหม่ตัวหนึ่ง ลูกเขายังย่างบ่ได้เสีย เลยได้เอาไว้สวัสดนี้ครับ ไว้สวัสดเถิงนี้ เขากินหญ้าอยู่นี่ กองเฟียงนี้ ผมก็ลองมอยปลาเบิ่งครับ ไว้ได้อีหมานนี่มีแต่มีตัวให้พ่อแม่เบิ่งบ่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ ได้กับข้าวมื้อแลงบ่ครับ ลุ้นเบิ่งกันครับ ดำ โดน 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 ใช่เลย ใส่ครับ โดน น่าเป็นปลาค่อครับ โอ้ ตัวใหญ่ๆ โอ้ ปลาค่อ โอ้ โอ้ จุดใด ถ้ามันมีหลายตัว มันต้องมีตัวอีก ปลาค่อนะ ลองติดลงดู ครับ โอ้ มาอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้ครับ ผมบ่ได้ขึ้นต้นไม้นะ อยู่ลุ่มเบิ่งครับ เบิ่งบ่ค่อยชัดเห็น เย้ นะครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับ แต้มแรกครับพ่อแม่พี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ ได้มาอีกบ่ ครับพ่อแม่พี่น้อง น้องงัวก็ตกแล้วครับ ได้แล้วครับ น้องงัว ปลาก็ได้ปลาค่อมาตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเก็บปลาตัวนี้แล้ว น้องงัว แล้วก็อีไปมอยปลาอีกครับ เพราะปลาต้องลอยอีกครับ แดดฮ้อนใช่ไหมนะครับ เราลุ้นเราเบิ่งกันครับ ครับ มันโดนแล้ว เปิดกล้องบ่หัน กล้องกดบ่ติดจักเทื่อ โทรศัพท์ผมจักเป็นซะใด กดสองเทื่อสามเทื่อก็บ่ติด ผมย้านมันลงอีก ผมเลยยิงเลย โดดอยู่ครับ สายวิ่งอยู่ สายวิ่งอยู่ คอครับ ดึงไป สาย โอ้โห สาย โอ้โห เข้าทีแล้ว เข้าทีแล้ว นี่ครับ มาแล้ว โดนดีอยู่เด้อ ไกลเด้อครับตัวเนี้ย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวผมลงไปเอาดีกว่าครับ ยังคัดเนี่ย โอ้ ขาดหญ้าพอดีครับ พ่อแม่น้อง ขึ้นฮอดฝั่งพอดี โอ้ ตัวนี้ได้จักขีดนะ ครึ่งโลนะได้ หามันได้ อยู่ไกลครับผม อย่า มันเก็บรถเนี่ย โอ้โห แก ขาดเลย ติดหน่อยเดียวเนี่ย ดีผมตัดสินใจลงไปเอาครับพ่อแม่พี่น้อง คันบ่ซั้นแล้วขาดเนี่ยบ่ได้เลย แต้มสองครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็คืออีหอการยิงเลย ว่าก็หอได้กับเขาแล้วเนาะครับ ไปเบิ่งน้ำหนักปลาบ้านกันครับ ผมนี่อยากรู้คือกัน ปลาค่อตัวละฮอดโลบ่ ตัวที่สองนะ แต่ตัวแรกแค่บ่ฮอดแน่นอนครับ เพราะมันตัวน้อย นะครับ เบิ่งผลงานบ้านครับ ตัวแรกครับแม่น้อง 2 ขีด แสงตี เห็นไหมเนาะ ตัวแรกครับ ในตัวน้อยนะ เก็บ 3 ขีด 2 ขีด โอ้ บ่ฮอดโลอะ แม่น้อง ตัวนี้ ใหญ่ ตัวได้มาลืมนี่ 5 ขีดกับ 6 ขีดครับ ครึ่งโล บ่ฮอดโล แหม บ่น่าเชื่อ ปลาค่อตัวปานนี้บ่ฮอดโลอะ ผมก็กะว่าใส่โลเลยนะ <laughs> แค่ 6 ขีด สองแต้มครับ พอได้กับข้าวครับ เลี้ยงงัวก็ได้ ไปนำหากับข้าวไปนำครับแม่น้อง ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเด้อครับ ถ้ามามักคลิปมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ผมหาไปเฮ็ดหยัง ไปหาหยังกินครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาหาจากกันแค่นี้ครับพ่อแม่น้อง ผมยวน ไทบ้านโคก สวัสดีครับ